กราบสวัสดีท่านทุกคนนะครับผม CAKE ZaZa TV วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ภาคสี่นะฮะโอเคมาเริ่มเกมกันเลย คืนที่หนึ่งนะฮะ ผมจะเล่นแค่คืนเดียวเพราะว่ามันจะกินเวลาแล้วผมต้องมาตัดตัดนะฮะ เดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปๆให้ดูนะฮะ จึ๊บ ไม่ไหวแล้ว แค่เข้าเกมก็ไม่ไหวแล้วนะฮะผมรู้วิธีการเล่นสักนิดนึงนะผมลองเล่นมา ถ้าไม่ลองก็ไปรู้นะฮะ โอ้ย ขอปรับอ่ะ โอเคได้แล้วเล่นเลย สัตว์ แม่งจะมาไว้เนี่ย คืนแรกก็ไม่น่ากลัวว่าแต่มันน่าจะโผล่มานะ ยังยัง ยังไม่มาผมตอนนี้ผมต้องใช้ สติผมจะไม่พูดอะไรมากนะฮะ ผมจะทำแบบเร็วๆนะฮะ เพื่อทำให้พวกนั้นงงว่าว่ามึงทำเหี้ยอะไรอยู่ ขอใช้สติฮะ ขอใช้สติ ขอเช็คสติสักแป๊บนะฮะ ในเกมนี้เสร็จอาจจะต้องไปเช็คสติที่โรงพยาบาลเราก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันหลอนเหลือเกิน นี่จริงผมว่าจะแกะแคสนานแล้วล่ะ แต่ไม่มีเวลาเท่านั้น วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะฮะ ผมก็ได้มีเวลาก็มาแคส ให้ คุณผู้ชมน่าจะได้ดูในวันนี้แหละผมได้ตัดต่อเสร็จ เคสที่สองครับตอนนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตึ๊บ ตึ๊บ ผมจะทำรัวๆนะฮะ รัว มันจะได้สับสนนะ ไม่รู้ใช่เปล่าล้อเล่นล้อเล่น ผมก็ดูหลายคนแล้วนะฮะไม่เห็นใครแคสเกมใน แคสเกม Five Nights ในมือถือเลยนะฮะไม่มี น่าจะมีว่าแต่ผมไม่ได้ดูนะ หาแล้วก็ไม่มีนะ ตีสามครับ เราจะผ่านได้ไหม เร็วไหมฮะ ถ้าเร็วก็ขออภัย ผมใช้สติผมไม่พูดอะไรมาก ปวดนิ้วนะฮะตอนนี้กดมากเลยเนี่ย กดมาก ตีสี่แล้วครับ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมา มาแล้วมีเฮฮะ ตีห้าเร็วๆสี่ตีห้า ตีห้าเร็วๆ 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 ตีห้าเร็วสิ เร็วๆตีห้า จะร้องแล้วนะฮะ จะร้องหรือไม่ จะร้องแล้วครับตอนนี้ ไม่ไหวครับกับณจุดนี้ เกกาซาสัมผัสได้ อ่ามันจะไม่มา สิ่งที่ผมคาใจเกมไฟในนะฮะ นี่ครับดูครับตรงนี้ครับ มีจะมีพัดลมสีม่วงเห็นไหมฮะ เห็นไหม เนี่ยมีทุกภาคนะฮะ คือจุดเด่นของ ไฟในเลยก็ว่าได้นะฮะทุกภาคไม่ต้องมี ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่พัดลมในภาคสี่มันไม่ไม่หมุน แค่นั้นแหละ คือตีห้าแล้วเว้ย มีกำลังใจแล้วฮะ มีกำลังใจ คืนนึงก็ปาไปหกนาทีแล้ว นี่หรือคืนหนึ่งนาทีวะ ผ่านแล้วเว้ย วู้ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากละ ผมไม่ได้มาเล่นมินิเกมนะผมเอาคืนแรกให้ได้ก่อน ต่อไป part สองคืนที่สองจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าอยากดูคลิปผมอีกก็ได้ก็ subscribe ด้วยนะครับ หรือชอบคลิปผมก็กดไลค์ด้วยครับสำหรับนี้สวัสดีครับ
With my blood in the round, yeah, she's a sweet six shooter, she knows.